ดวงชะตาวันที่ 5 พฤศจิกายน 2568 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ ตามหลักทักษา บริวาร 7 อายุ 5 เดช 8 สี 6 มูละ 1 อุตสาหะ 2 มนตรี 3 กาลกินี 4 ภาพรวม วันนี้เป็นวันแห่งโชคลาภและความสำเร็จที่ได้มาจากความภาคเพียรอย่างแท้จริงสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ซึ่งมีพื้นฐานของความอดทนและมุ่งมั่นเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว วันนี้พลังแห่งจักรวาล ได้ส่งดาวพระเคราะห์มาเพื่อมอบรางวัลให้กับความพยายามของท่าน ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวแห่งโชคลาภเงินทองและความสุขสบาย ได้โคจรมาเป็นดาวสีของท่านในตำแหน่งเกษตราธิบดี ที่แข็งแกร่งที่สุด นี่คือการบ่งชี้โดยตรงถึงโชคลาภและความสำเร็จทางการเงินที่จะเข้ามาอย่างโดดเด่น ขณะเดียวกัน ดาวจันทร์ที่เป็นเพนเต็มดวง ยังเป็นดาวอุตสาหะของท่านอีกด้วย ซึ่งหมายความว่ายิ่งท่านขยันหมั่นเพียร ยิ่งท่านลงแรงทำงานมากเท่าไหร่ โชคลาภและความสำเร็จ สี ก็จะยิ่งตอบแทนท่านกลับมามากเท่านั้น เป็นวันที่ความอดทนของท่านจะแปรเปลี่ยนเป็นความมั่งคั่งอย่างงดงาม การงาน ความขยันหมั่นเพียรและความรับผิดชอบต่องานของท่าน จะปรากฏแก่สายตาของผู้ใหญ่และเพื่อนร่วมงานอย่างชัดเจน อุตสาหะ2และจะนำมาซึ่งผลตอบแทนที่ดีงาม สี6ท่านอาจได้รับคำชมเชย ได้รับโบนัสพิเศษ หรือได้รับมอบหมายให้ดูแลโครงการที่ให้ผลตอบแทนสูง งานที่ต้องใช้ความอดทนและความละเอียดรอบคอบที่ท่านทำมาตลอด จะเริ่มส่งผลสำเร็จในวันนี้ โดยเฉพาะงานบริการ งานที่ต้องติดต่อกับผู้คนจำนวนมาก หรือธุรกิจที่เกี่ยวกับอาหาร เครื่องดื่ม และความสวยงาม จะประสบความสำเร็จ และสร้างผลกำไรได้อย่างน่าพอใจ การเงิน เป็นวันที่ดวงการเงินโดดเด่นอย่างยิ่ง พลังของดาวสี สี ศุกร์ 6จะนำมาซึ่งโชคลาภและความมั่งคั่ง เงินอาจมาจากหลายช่องทาง ทั้งจากงานประจำ งานเสริม หรือแม้กระทั่งโชคลาภที่ไม่คาดฝัน การเจรจาเรื่องผลประโยชน์ทางการเงินจะประสบความสำเร็จ ท่านอาจได้รับข่าวดีเรื่องการปรับขึ้นเงินเดือน หรือสามารถเก็บเงินได้ตามเป้าหมายที่วางไว้ เป็นวันที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการเริ่มต้นเก็บออม หรือลงทุนในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนงดงาม และมีความเสี่ยงต่ำ ความรัก ความสัมพันธ์จะมีความสุขและราบรื่นสำหรับคนมีคู่ ความพยายามในการดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน จะส่งผลให้ความรักเบ่งบาน ท่านและคนรักอาจมีโชคลาภร่วมกัน หรือได้รับของขวัญที่ถูกใจ เป็นช่วงเวลาที่ดีในการทำกิจกรรมที่สร้างความสุขร่วมกันสำหรับคนโสด ความขยันหมั่นเพียรและบุคลิกที่มั่นคงของท่าน จะกลายเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดให้มีคนดีๆเข้ามาสนใจ ท่านอาจได้พบเจอคนที่ถูกใจในแวดวงการทำงาน หรือจากการไปร่วมกิจกรรมทางสังคม สุขภาพ สุขภาพโดยรวมอายุ 5 อยู่ในเกณฑ์ที่ดีและมั่นคง ด้วยพื้นฐานที่เป็นคนดูแลตัวเองดีอยู่แล้ว จึงไม่มีเรื่องน่ากังวล อย่างไรก็ตาม พลังของดาวอุตสาหะ2อาจทำให้ท่านโหมทำงานหนักจนลืมพักผ่อน ซึ่งอาจนำไปสู่ความอ่อนเพลียได้ ควรจัดสรรเวลาสำหรับการพักผ่อนให้สมดุลกับเวลาทำงาน เพื่อรักษาสภาพร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอ อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม ดาวกาลกินีของท่านคือดาวพุธ ซึ่งหมายถึงการสื่อสารที่ผิดพลาด เอกสาร สัญญา หรือคำพูด ดังนั้นแม้ว่าดวงการเงินจะดีมาก แต่ต้องมีความรอบคอบในการทำธุรกรรมทางการเงิน การอ่านเอกสารสัญญาต้องทำอย่างละเอียดถี่ถ้วน อย่าไว้ใจคำพูดของใครง่ายๆ โดยไม่มีลายลักษณ์อักษรยืนยัน คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ การงาน จงมุ่งมั่นทำงานหนักต่อไป เพราะความพยายามของท่านกำลังจะส่งผลสำเร็จอย่างงดงาม อย่าท้อถอยกับอุปสรรคเล็กๆ น้อยๆ ที่ผ่านเข้ามา เพราะปลายทางคือความสำเร็จที่คุ้มค่ารออยู่ การเงิน เมื่อมีโชคลาภหรือรายได้เข้ามา ควรแบ่งส่วนหนึ่งไปทำบุญเพื่อต่อยอดบุญบารมี และแบ่งอีกส่วนหนึ่งเพื่อการลงทุนสร้างความมั่นคงในระยะยาว จะทำให้กระแสการเงินของท่านดียิ่งขึ้นไปอีก ความรัก แสดงความชื่นชมและขอบคุณคนรักที่คอยอยู่เคียงข้างและเป็นกำลังใจให้ท่านเสมอมา การให้ของขวัญเล็กๆ น้อยๆ หรือการพูดจาหวานๆ จะช่วยเติมเต็มความสุขในความสัมพันธ์ได้อย่างยอดเยี่ยม การกระทำ ตรวจสอบเอกสารและคำพูดของตนเองและผู้อื่นให้รอบคอบก่อนตัดสินใจเรื่องสำคัญเสมอ การสื่อสารที่ชัดเจนและตรงไปตรงมา จะช่วยป้องกันปัญหาที่อาจเกิดจากความเข้าใจผิดได้